ทักษิณแหลงใต้ทักทายคนคอนเผยนายกกำลังผลักดันเงินออกไปสู่ประชาชน ทักษิณชินวัตรเยือนถิ่นนครศรีธรรมราชเป็นประธานพิธียกฉัตรทอดผ้าป่าสามัคคีทักทายแหลงใต้อ้อนบอกพูดไม่ชัดแต่ดีใจได้มาเมืองคอนลั่นอยากเห็นคนไทยรักสามัคคีกันชาวบ้านตะโกนทักษิณทำเพื่อประชาชน วันที่ 1 มีนาคม 2568 นายทักษิณชินวัตรเดินทางเป็นประธานในพิธียกฉัตรพระประธานและทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถที่อุโบสถวัดสุทนโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายก่อแก้วพิกุลทองนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อนายครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสาโรจน์หงชุเวชผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทยนายวีรการมุสิกพงศ์อดีตประธานนปช.รวมถึงนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลอดีต รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมสสนครศรีธรรมราชเขต10พรรครวมไทยสร้างชาติมาต้อนรับและร่วมทำบุญในพิธียกฉัตรพระประธานและทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถ นายทักษิณได้ทักทายประชาชนเป็นภาษาใต้ก่อนจะบอกว่านายณัฐวุฒิชวนตนมาทำบุญซึ่งตนทำแต่งานได้ทำบุญบ้างก็สบายใจดีวันนี้เราก็อนุโมทนาบุญด้วยกันหวังว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเราอดทนกันอีกนิดหนึ่งเราก็คงจะพ้นภาวะที่มันย่ำแย่มานานเพราะเศรษฐกิจเราบอบช้ำมาหลายปีขอใช้เวลานิดหนึ่งแต่ซ่อมได้วันนี้นายกรัฐมนตรีทำงานหนักวันก่อนก็ไปส่องดูว่าทำไมงานมันถึงไม่ออกก็พบว่ายังมีเงินค้างทอดในระบบงบประมาณจำนวนมาก โดยที่ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ผลักดันออกไปได้เศรษฐกิจก็มีโอกาสจะเติบโตได้ฉะนั้นจากนี้ไปนายกจะผลักดันให้เงินออกสู่ประชาชนให้มากที่สุดเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นโดยเร็ว ดังนั้นบอกพี่น้องว่าขอให้มีกำลังใจวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเรามาทำบุญร่วมกันเพื่อจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆของประเทศไทย นายทักษิณกล่าวอีกว่าอยากเห็นคนไทยรักสามัคคีกันไม่ว่าภาคไหน หรือศาสนาไหนเพราะวันนี้ลำพังแค่สามัคคีกันก็ยังแก้ปัญหายากถ้าหากยังไม่สามัคคีกันแบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายก็ยิ่งแก้ไขยากเราสะสมปัญหามานานเมื่อตนกลับมาและมีบรมราชโองการลดโทษให้ตนถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ตนจะต้องสำนึกและทำตามพระบรมราชโองการทุกประการนั่นก็คือทรงมีรับสั่ง ในพระบรมราชโองการว่าให้ตนได้ใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองตนก็จะทุ่มเทจนชีวิตจะหาไม่ นายทักษิณกล่าวช่วงท้ายว่าขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจและมาต้อนรับขออนุโมทนาบุญให้มีความสุขทุกคน จากนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังนายทักษิณกล่าวจบนายณัฐวุฒิได้กล่าวแนะนำคณะที่เดินทางมาร่วมงานบุญครั้งนี้และขอบคุณผู้ที่มาต้อนรับจากนั้นหลังเสร็จพิธีนายทักษิณและคณะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านพลายดำรีสอร์ทก่อนเดินทางกลับ กรุงเทพมหานคร